เด่นทุกหลัก บนนะครับ ร้อยสิบหน่วย จากสูตร เจ็ดตัวมาครบนะครับสำหรับคนที่ อยากจะถูกสามตัวตรง ก็เป็นแนวทางสำหรับ การเลือกคัด มีตัวเด่นตัว เคลียร์ด้วยนะครับ ก็ดูไปแล้วก็เลือกกันนะ งวดที่หนึ่ง เดี๋ยวย้อนสถิติให้ดูก่อนนะครับสำหรับคนที่ อยากจะดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ งวดที่หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์สามสี่หก ออกเก้าศูนย์สาม มาครบสามตัวเลย งวดที่สอง หกเจ็ดแปดเก้าสองสามห้า หกสองเจ็ดสองครับ มาครบ เลขหามนะ งวดที่สาม หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดศูนย์ สี่เจ็ดแปดศูนย์ หกแปดเจ็ดสอง มาครบ มีแปดมีเจ็ดมีสอง ครับ แปดเจ็ดสอง งวดที่สี่ สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสาม เลขที่ออกหกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้ามาครบ งวดที่ห้า สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสาม ออกห้าสามศูนย์ มาครบนะครับมีห้ามีสามมีศูนย์ งวดที่หก สามสี่ห้าหกเก้าศูนย์สอง ทั้งหมดมีอยู่สี่สูตรนะครับให้ทุกคนมาชนกันดู หรือจะเลือกสูตรเดียวแล้วก็ตัด เอาตัวดับออกไป สักสองตัวนะก็จะเหลือ เล่นหวยแพ้ได้อยู่นะ งวดที่เจ็ดครับหนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดศูนย์ หกเจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสองมาครบ เจ็ดแปดสอง งวดที่แปด เจ็ดแปดเก้าศูนย์สามสี่หก ออกสี่เจ็ดแปด มาสี่มาเจ็ดมาแปดมาครบ งวดที่เก้า เก้าศูนย์หนึ่ง สองห้าหกแปด หกแปดหนึ่งสองครบ งวดที่สิบ หนึ่งสองสามสี่เจ็ดแปดศูนย์ หกสองศูนย์สอง มาครบนะครับ สอง ศูนย์แล้วก็หน่วยสอง มาครบ วันที่สิบเอ็ด สี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสาม หกสี่สี่หก มีสี่ สี่หก วันที่สิบสอง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าเจ็ด หกเก้าห้าหนึ่ง มาครบครับ เก้า ห้า หนึ่ง วันที่สิบสาม ก็งวดวันที่สิบหกพย สิบหกพฤศจิกาหกหกนะครับ สิบหกทับสิบเอ็ด เด่นสาม สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ สองจะมาครบหรือไม่ครับ จากสถิติมาครบนะ เดินต่อไปจะมาครบอีกไหม จะมาสักสามตัวสองตัว หรือมาแค่ตัวเดียว หรือจะไม่มาสักตัวเลย อ่าลองดูนะครับ ลองดู นี่เป็นสูตรที่หนึ่ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับไปดูสูตรที่สอง สูตรที่สามต่อนะครับเป็นแนวทาง เป็นตัวเลือกสำหรับที่จะนำไปเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง นะครับ ทุกคน โอเค กดติดตามไว้นะครับรอดูสูตรที่สองมีตัวไหนบ้าง สูตรที่สามสูตรที่สี่ จนกันแล้วจะพากันลงเหวหรือเปล่า นะครับ ใช้วิจารณญาณในการ รับชม เป็นเพียงข้อมูลแนะแนวนะครับ มีสิทธิ์ถูกสามตัวตรงได้โอเค